บ่ายสองฝนตกว่า
ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อปู่จานนะคะ ปู่จานนะคะ เคยให้ก่อนหน้านี้ก็นานแล้วนะคะ เข้าหนึ่งสีตรงๆ เอาให้กินอยู่เลยเนาะพ่อเนาะ
เออให้กินอยู่เรื่อย
สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube
ค่ะ
เอามาให้กินอยู่บ่เท่าหรอก
บุญธรรมนำโชคนะครับ
ค่ะ เอามาให้กินอยู่บ่เศร้าอี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อืม
พ่อว่า
ช่องบุญธรรมนำโชคทุกๆท่านนะครับ
รักสมรักษา เขาวน้ำซ้ำปลาก็หาให้กินอยู่
วันนี้แอดมินเดินทางมาขอตัวเลขกับผู้จารย์นะครับ
ค่ะ เอาละเด้อปูสิลงไห้ลงหน้าละเด้
เพราะว่ามันนี้เป็นวันดีเป็นวันพระนะครับ
อ
บ่มีเงินลงให้ลงหน้าให้ถือ
ผู้จารย์เพิ่นเคยให้มื้อนี้
ค่ะ
ได้เงิน
นะครับตามตัวนะครับ
ลงให้ลงหน้าเด้อครับ
สิเอาค่ารถเกี่ยวอีกแล้ว
ตอนนี้พ่อเฮงนะครับกำลังทำพิธีขอ
พ่อว่าเอาค่ารถเกี่ยวบ่พ่อ
ค่ารถเกี่ยวค่า
ขอกับปูนะครับ
บ้านค่าไถมื้อน่ะ
ค่ะ ค่ารถเกี่ยวค่าข้าวปลูกค่าบ้านค่าไถบ่พ่อ
ค่าบ้านค่าไถฮะ
อ่า
มารอลุ้นน้ำกันปูเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ๊ย
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อน
ลอกคาบตัวเลขออกมา คาบตัวเลขออกมาอีพอว่า
อ่ะมารอลุ้นน้ำกันนะครับเด้อปกติถาเพิ่นไห้เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อเพิ่นจะขึ้นมาวืบเลยครับแดงจึ้งคืงเลย
แม่นบ่พ่อ
แม่เน่าเพิ่นบอกว่าถาเพิ่นจะไห้โอ้ยขึ้นมาปั๊บแดงจึ้งคืงเลยอ่ะถาลุ้นน้ำกันนะครับ
อ่า
คือเป็นตาแดงแถวบัดนี้
เป็นตัวเลขขึ้นง่ายใช่ปะ
เบิ่งคักๆเด้อบัดนี้เด้อ
หืม
โอเคเลย
อ่ะสวัสดีทั้งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
แดงจึ้งครึ่งบ่พ่อ
เอามาลุ้นน้ำกันนะครับ ไม่ชัดเลยครับ ฝากไว้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ
บ่ชัดก็มาเบิ่งของเจตังเด้อพี่น้องชัดชัดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะบอกตัวเลขนะครับนะครับ แอดก็อยากไลฟ์สดอยากให้เบิ้งนะครับ อยากให้เบิ้งบรรยากาศสดๆไปน้ำกันนะครับ
มาดูเจ๊ตังก็ได้ค่ะ
ถึงบริษัทก็ อดทนเบิ้งในเด้อครับเด้อสวัสดีทั้งร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะครับ ตอนนี้พอเฮงเพิ่นกำลังขอกับปูนะครับหึขึ้นดีๆ
อ่า
หืม
บาดนี้
ขึ้นดีๆอันนี้
อิหยังขึ้น
มึง
อะไรขึ้น
เลขอันเนี้ย
เลข
ไม่
ฮะ
เฮ้ย
เป็นให้แจ้งแจ้งอยาซะเด้อพ่อใหญ่ปู่จันนะหมดเลย
เดี๋ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวเอามาเราทวงแล้วเด้อนี่
อ่า
<laughs> ผู้ใดสิทวงก่อนหมู่เถอะเบิ่งเด้อเอาอย่าปากอย่าเฝ้าปากเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ FC เพิ่นพิมพ์มาสะก่อนเฮาอย่าเฝ้าปาก
อ่าเสีย
เฮาเห็นและเงียบไว้สะก่อน
เดี๋ยววันเสียตัวไหนอ่ะ
เฮาอย่าเฝ้าทวง
เห็นนะ
FC เพิ่นเห็นแล้วให้เพิ่นทวงเข้ามากะดู
นะครับ
อ่ะหลังจากถากแล้วแล้วก็ที่จุดธูปเบิ่งว่ามันที่ตรงกันบ่
มันจะตรงกันบ่กับเลขผู้จานให้
ค่ะ นี่ใส่ละคือบ่เห็นถากเดี๋ยว ขากล้องค่อย เดี๋ยวเด้อพี่น้องตั้งกล้องตรงๆก่อน มันยังบ่ตรง เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
หกหกสาม
เดี๋ยว
อ่ะซอยกันเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าแอดมินเห็นหกสามเนาะเดี๋ยวให้คุณตานะครับเบิ่ง
เดี๋ยวขอ ขอปรับกล้องก่อนนะคะ ปู่จานเพิ่นเคยใหายเพิ่นก็สิบ่ใหายอยู่บ่
ให้ให้ดอก
เนาะพ่อเนาะ
เออเพิ่นบ่แพงดอกเพิ่นให้อยากให้คือ
เพิ่นแฮงอยากใหายพ่อว่าพี่น้อง
เพิ่นให้อยากให้ได้ มีเงินใช้
อยากให้มีเงินใช้พ่อว่าพ่อก็อยากได้คือกันเงินเกี่ยวอันเงินดำหน้านี่
จังน้อยก็สิได้วัน
ตกกานี่
ไถนาไว้แต่ว่าวันเขาท่านละบัดฝนตกแล้วบ่มีเงินวันเขาเด้
ค่ะ
ค่ารถไถ
เอาเด้อปูค่ารถไถท่านใดๆค่ะเอ่อกายังว่าท่านได้มี ใครเห็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ว่าจะเห็นตัวเลขที่ตรงกันหรือเปล่า ตอนนี้ เอ่อ ขอคนละหนึ่งเม้นต์นะคะ ว่าเห็นเป็นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวแอดแอดเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่บอก เดี๋ยวเด้อเห็นเป็นยัง
ไม่ชัดเลย อยู่ที่กทมอืมครับ
ตอนตอนนี้
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ แต่กล้องผมไม่ชัดจริง ๆ ด้วย
เช็ดหน้ากล้อง โอ้ยมันขยายกว่าอันนั้นโพสต์มันเลยบชัด มันขยายใกล้เกิน เออ ให้ให้เข้าเจ้านี่ อันจังสี่ยังไข่มันขยายใกล้มันกระภาพแตกเนาะ นั่น FC เห็นเก้าแปดเก้าแปดสองว่าสั่น
เก้าแปดสองเหรอครับ
โอ้ FC เห็นเก้าแปดสอง
อะขอให้โชคดีมีโชคลาภ ผมเห็นแปดสามนะครับ ผมเห็นเป็นแปดสาม
เจ้าต่างเห็นอยู่ทางผลกับแปดสามไอ้อิหยังก็สามหาไหม
พอเฮงเห็นเห็นตัวใดพอเฮงเห็นคือผมเหรอ แต่ว่าผมเห็นสองตัว
เดี๋ยวว่าเบิ่งก่อน
คุณสง่าบอกว่าเก้าแปดสองนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ เอาชัดๆเด้อปูลูกหลานแห่งฝึกอยู่
อ๋อชัดๆเจนนะบ่
พ่อเห็นบ่พ่อ
เดี๋ยวว่าเบิ่งก่อน
พ่อเห็นเป็นตัวใด หรือว่าเราต้องทาแป้งบ่เดี๋ยวเบิ่งอันนี้สักวันจังทาเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งอันนี้ซะว่าจังท่า
หนูก็เห็นเป็นเลขอย่างเนาะเดี๋ยวเด้อ แปดห้าสามบ่
เลขแปดนะชัดเลขสามก็ชัด แต่ข้างบนนะ อยู่ข้างบนอยู่มุมมุมๆจะเป็นเลข คล้ายๆ เลขห้าแปดแต่มีเลขแปดอยู่ครับ
อืม
อ๋อ รู้แล้วที่เห็นไอ้นั่น คุณสง่าบอกว่าเก้าแปดสองเพราะว่าเลขสองอยู่ข้างบน จริงๆก็
โอ้เลข เลขคือชัดแต่กล้องเจ้าแปดห้าเจ็ดหรือแปดห้าสองท่านผู้ชม
ก็
เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะนั่น แปด
เดี๋ยวคุณตากำลังเบิ่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวคือแปดอหย่างพวกพี่น้องแปดสามเจ็ดบ่
ขอให้โชคดีนะครับ คุณสง่า 982 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะ พอแห้งเพิ่นเบิ่งคักเด้อเจ๊ตังกะ
เห็นแล้วบ่ครับ
ว่าแม่นแปดสามสองบ่เนาะพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวเด้อเบิ่งใหม่ก่อน
นี่ไปว่าเบิ่งนะไปเถอะครับ
หืมจะได้พ่อ
เบิ่งที่เลขสามห้า
ฮะ
คือสามหาบ่ครับ
โอ้สามห้าโอ้ คืออยู่พ่อ
เออสามห้า
อันหนูหนูเห็นอยู่หันน่ะเป็นสามห้าเนี่ยเจ็ดสามห้าแต่อยู่ตัวพุ่นแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ที่คุณพ่อจุดแล้วก็ถากคอแล้ว พ่อเห็น พ่อเห็นเป็นตัวไหน
สามห้า
คุณพ่อเฮงเป็นเห็นเป็นสามห้านะครับ
อ๋อ
สามห้า
ครับ
พ่อเห็นอยู่ต้นจานเป็น
สามห้า
สามห้าใช้พ่อสี่กันดูอ๋อพ่อสี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งนะ
ค่ะ
ผมเห็นแปดสาม
อืม
โอ้เห็นอยู่ข้างบน
อืม
อืม เห็นคนละมุม
อ๋อพ่อเห็นตรงนี้นะคะ เห็นเป็นตัวเลขสามห้า
สามห้า
เห็นแต่เห็นสองตัวบ่พ่อ
เนาะเห็นสองตัว
ค่ะ พ่อเห็นแค่สองตัวนะคะท่านผู้ชมเห็น
แต่ แต่ว่าไต่ที่พ่อเฮงสี่ลงมา
แค่สามห้า
มันจะเป็นแปดสามนะครับ
ตัวเดียว นะคะ
สามห้า
ครับ
สามห้าสรุปพ่อเฮงเห็นเป็นสามห้านะคะ
สาธุเด้อปูเด้อ เอามันชัดๆเลยนะปู.